สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประกาศฉบับที่ 4 ลงวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เรื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ครับ
มันตึงไปไหม มันดูแปลกๆมันไม่เหมือนสัปดาห์วิทย์อะ
คือ
ฉันว่ามัน
มันได้แรงบันดาลใจมาจากรายการสักรายการหนึ่งจำไม่ได้แบบคุ้นๆมันเคยเห็นในทีวีอ่ะเขาชอบพูดอย่างนี้กันแล้วแบบว่าเอ้ยมันน่าสนใจ
เดี๋ยวนะฉันไม่เห็นหัว ไม่เห็นเงาหัวของเราสองคนแล้วอะฉันว่า เรากลับสู่สถานการณ์ปกติดีกว่า
เอาแบบเดิมเหรอเอาแบบ
แบบเดิมแบบที่เราเคยเป็นเถอะดึงหน้าตึงไปหมดแล้วเนี่ย
เอาใหม่งั้น
ทำไมคัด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 
คัด
สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคน
สวัสดีค่ะ อีกครั้ง
กับหอดูดาวภูมิภาคโคราชนะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว
ใช่
แนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งก่อน
หัทยาโคชรัตน์โบค่ะ
กับอนันต์พลสุทรัพย์หนึ่งคุงครับวันนี้วันที่ 4 เราจะมาทำอะไรนะครับในตารางบอกไว้ว่าวันนี้พวกเราจะมาทำ
อืม
Science show
หึ นะ
หาอะไร
หากระบะทรายไง
เดี๋ยวคนละสายนี่วิทยาศาสตร์เราจะทำกับการทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ทะเล
ไม่ขำให้หน่อยหรอ หน้าม้านหมดแล้วเนี่ย
เราให้หน้ามาเข้าขำแทนแล้วกัน
<laughs> โอเค
นะครับ
ขายโชว์อ้าวแล้ววันนี้พี่หนึ่งจะพาทำอะไร
วันนี้ครับ เราจะมาทำบอลลูนกัน
หืม
รู้จักบอลลูนไหม
รู้สิ
บอลลูนเป็นยังไง
ยุคเด็กดีอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาที่เป็นเน็ตไอดอลดังๆอ่ะ
เด็กเกิดยุค millennium Gen Z ไม่รู้จักแล้ว
ไม่รู้จักอะไรไม่รู้จักเด็กดีเหรอหรือไม่จักบอลลูน
ไม่รู้จักบอลลูนไม่รู้จักบอลลูนแล้ว
อ๋อ
นะครับ
รู้ก็ที่ต้องใช้อากาศร้อนแล้วก็ทำให้ลอยขึ้นอันนี้ก็เล่นมุก
ที่ประเทศไทยแต่ก่อนเราก็มี International Balloon Festival
อืมที่ปากช่องใกล้ๆเราก็เคยมาจัด
ใช่ ก็คือวันนี้เราจะทำบอลลูนลูกใหญ่ๆแบบนั้นกันแหละ
แล้วก็เอาเราสองคนขึ้นน่ะเหรอ
ถูกต้อง
ได้
ไม่ได้ เวลาที่เรามีน่าจะไม่พอ
<laughs> อ่าโอเค
แต่ว่าเราจะให้คอนเซ็ปต์ครับเกี่ยวกับบอลลูนไป
อืม
บอลลูนที่ทุกคนนะครับเคยน่าจะเคยเห็นก็คงเป็นแบบนั้นในใจก็จะคิดแบบนั้นว่าเออน่ะบอลลูนน่ะบอลลูน
ค่ะ อ่า
เคยเชื่อว่าผู้ปกครองหลายท่านนะครับแต่ก่อนม.ปลายนะฮะ
ค่ะ อืม
จะมีแบบแข่งขันทำบอลลูนเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาปะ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 ให้เป็นบอลลูนแล้วก็จุดไฟ
อ่าใช่ใช่เคยตอนเรียนวิทยาศาสตร์ใช่
เผา เคยเห็นกัน หลังๆมาเขา ยกเลิกการทำเนื่องจากว่ามันอันตราย
เพราะว่าใช้ไฟเหรอ
มันใช้เตาแก๊สจุดกันจริงๆเลย
อ๋อใช่ใช่เราจะใช้เตาที่ตะเกียงแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยอืม
เขาก็เลยเปลี่ยนครับ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นโคมยี่เป่ง
มันต่างกันไหมอะมันก็อันตรายเหมือนกันนะ
เคย เคยเล่นโคมยี่เป่งใช่ไหม
เคยเคยจุดแล้วมันก็มีไฟไหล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 ลงมาวิ่งหลบหัวซุกหัวซุนเลย
จริงๆบอลลูนอากาศร้อนกับโคมยี่เป่งก็เหมือนกัน
ค่ะ หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันก็คือว่าอากาศร้อนเนี่ยมันจะเบาครับพอมันเบาเสร็จปุ๊บมันก็จะลอยตัวขึ้นข้างบนเรื่อยๆใช่แล้วเนี่ยการทำบอลลูนอากาศร้อนมันจะเป็นสเกลใหญ่คนนั่งได้หรือเป็นสเกลโคมยี่เป่งหลักการเดียวกันก็คือขอให้มีความร้อนเข้าไปใน
อืม อ๋อใช้หลักการนี้ ค่ะ อืม
ภาชนะปิดแล้วมันก็จะลอยๆขึ้นไป
อ้าวแต่ว่าอันนั้นน่ะมันก็จะอันตรายเรื่องไฟเหมือนที่พี่หนึ่งบอกอะแล้ววันนี้ล่ะคะ
ใช่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาจุดไฟกันจริงๆไหม
จุด
จุดเลยเหรอ
จุดทำไมล่ะ
ไม่เอา
เออ
วันนี้ครับเราจะมาค้นของในบ้านของทุกคนกัน
อ่ะฮะ
เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้ด้านหน้า
ค่ะ
ที่บ้านของทุกคนต้องมี
มีอุปกรณ์อะไรบ้างไหน
อันดับแรกครับถุงดำ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ถุงขาวอะ
อย่างนี้แล้วกันนะครับ ต้องถามว่าแต่ละบ้านอาจจะซื้อถุงใส่
ถุงเขียวก็ได้ที่บ้านใช้ถุงเขียวกินแอปเปิลจริงๆก็คือถุงขยะรีไซเคิลใช่ไหมถุงขยะแบบบาง
เนาะ ถุงขยะใช่ครับก็คือ ยังไม่ใช้
อ่า ยังไม่ใช้ด้วย <laughs> เผื่อว่าติดคราบ
ติดค่าปะ
ไข่ไข่ไก่ของคุณแม่
ก็คือเป็นถุงแบบนิวเลย
อ่า
นะครับ
ก็คือถุงขยะรีไซเคิลอ่ะแบบบางใช่ไหม
ขนาด ก็คือใช้เราใช้ขนาดใหญ่สุดก็คือ34คูณ24
อืมแต่ว่าน้องๆจะใช้ขนาดเล็กได้ไหม
2 ใช่หลักๆก็คือใช้2ชิ้นนะครับต้องเตรียมมา 2แผ่น
อ่าโอเค ค่ะ
อย่างแรกผ่านไปอย่างที่2ครับสิ่งสำคัญที่ต้องมีสิ่งที่จะให้ความร้อน
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราจะไม่ให้จุดไฟ
อ๋อก็เปลี่ยนจากพวกตะเกียงแอลกอฮอล์การใช้ไฟ
เป็น
ไดร์เป่าผม
ไดร์เป่าผมเชื่อว่าคุณแม่น่าจะต้องมี
มีนี่ยังไม่เป็นแม่ยังมีเลย
ใช่ครับเพราะผู้ชายบางคนก็มีนะบอกเลย
ผมหนา
ผมหนาบางคนติด คือว่าถ้าสระผมแล้วไม่เป่าผมนอนไม่หลับมี
อ่า ใช่ไม่งั้นหัวก็จะเป็นเชื้อราได้แล้วมีอะไรต่อ
อ่ะ อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นสอง อุปกรณ์หลักก่อนละกัน
โอเค
ต่อไปครับเป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถวิ่งหาได้อย่างเช่น1กระดาษแข็ง
อ่ากระดาษแข็งกระดาษปกอะไรพวกนี้ได้เลย
180 แกรม กระดาษปก ก็สามารถหากระดาษง่ายๆที่บ้านได้
ก็เผื่อเจอเล่มรายงานคุณพ่อหนังสือปกแข็ง
หนังสื
<laughs> ฉีกออกมาไม่ได้หากระดาษนี่แหละกระดาษปกได้
อนิยาย เป็นหนังสือนิยายคุณแม่อย่างเงี้ย
โดนฟาดหลังลายเลยนะ
หลังลายเลยเหรอ
คุณแม่ที่บ้านนี่จับขึ้นผูกเชือกหางกระเบนฟาดแล้วก็ราดด้วยเกลือ
คือ โหดไป
<laughs> อ๋อไม่ได้
อ่ะต่อไปเป็น
โอเค
อุปกรณ์ตัด
ค่ะ
ก็ว่าจะเป็นอันนี้
ตัดได้เหรอ
ไม้ ต้องคู่กับอันนี้
อ่ะคัตเตอร์กับ
คัตเตอร์กับไม้บรรทัด
หรือไม่ก็เป็นกรรไกรนะคะ
ซึ่งตรงนี้สำหรับเด็กที่อาจจะเล็กนิดนึงอาจจะต้องให้
เด็กเล็กคุณผู้ปกครองช่วยตัดตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นน้องๆอย่างป
ใช่
.5 ป .6 ขึ้นไปหรือว่า
ก็ น่าจะพอใช้เป็นแล้วเนาะ
อ่าใช้ได้อันไม่อันตราย
ก็แล้วก็เป็นสกอตเทปใส
ค่ะ
นะครับ ไม่จำกัดยี่ห้อนะ
อืมไม่จำกัดยี่ห้อ
แล้วก็ที่เหลือครับอันนี้
เป็นอุปกรณ์สำหรับตกแต่งนะคะก็จะเป็นพวกสี permanent ต่าง
ขอให้ระบายบน ถุงขยะของเราได้ไม่ลบก็พอ
ระบายบนฝาผนังที่บ้านได้ไหมเผื่อแบบว่าจินตนาการ
แม่ฟาดอีกแล้ว
เจอ เจอแม่จับผูกคือฟาดด้วยหางกระเบนอีกแล้ว
หากระเบนอีกแล้ว นะครับก็คือว่าหลายคนแบบไปเอาปากกาไว้บอร์ด
โอเค อืมมันลบได้
มาเขียนถุงมันลบนะครับนะ
อืม
มาเรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าเริ่มจากขอเลือกถุงกันละกันเพราะว่าถุงสีดำเนี่ยหลายคนอาจจะมองไม่ออกขอเอาออกไป
อืม อ่ะ
เราใช้ถุงสีขาว
ใช้วันนี้ใช้ถุงสีขาวเนาะ
เนาะ
เริ่มที่อะไรคะ
เริ่มแบบแรกครับทีละถุงเลยละกัน
อืม
ถุงใบแรกครับอย่าเพิ่งไปดึงออกให้เป็นถุงนะแต่เย็นๆนะ
อืม
เราจะทำการตัดก้นถุงก่อน
อ๋อตัดก้นถุงตรงที่มันซีลมา
ถุงที่2 ก่อนที่จะตัดครับ
ค่ะ อืม
เราไม่ได้ตัดตรง ขอบพอดีเหมือนเดิมแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับถุงเนี้ยเราจะใช้แค่2/3ของถุงเท่านั้น
โอเค
ก็คือเราจะแบ่งถุงเป็น
สามส่วน
3ส่วนแล้วตัดออกไป
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งอ่ะต่อไปเราจะต้องทำการเชื่อมต่อถุง
ค่ะ
ผ่านบลูทูธไหม
ผ่านบลูทูธ
ไม่ใช่จะเล่นตามทำไมเนี่ยเราจะทำการเอาถุงทั้ง2ใบครับมาต่อด้วย
ค่ะ นี่ไงสกอตเทปไซส์
ครับ
กางถุงออกก่อนใช่ไหมคะขยายถุงออกมาเนาะ
ใช่ครับใส่ถุงมา
อ่ะ
เวลาต่อกันนะครับก็เอาอีกถุงหนึ่ง
อืม ครอบ
ครอบอีกถุงหนึ่งไม่ต้องเยอะมากสักประมาณ 2-3 เซนก็พอ เนื่องจากอากาศที่เราใช้อะครับเป็นอากาศที่มาจากไดร์เป่าผม
อืม
จะไม่ได้เหมือนอากาศเหมือนบอลลูนจริงๆที่เขาใช้แก๊สใช้ไฟจริงๆละก็คือความร้อนจะน้อยกว่าหลายคนที่บ้านมีถุงขยะใบเล็กสามารถใช้ได้ไหมบอกคือก็พอได้แต่ว่าแนะนำว่าเป็นถุงใบใหญ่ดีกว่า
อ่ะทีนี้พี่หนึ่งจับไว้เดี๋ยวดึงทีเดียวเลยใช่ไหมเพราะว่าไม่ควรจะต่อเทปใช่ไหมคะง่ายๆนะคะเด็กๆแปะตรงหัวก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไล่ ให้อีกคนนึงจับไปก่อนอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆไล่แปะไปเรื่อยๆเห็นไหมแค่นี้มันก็จะตรงแล้วไม่ยากดึงสกอตเทปออกมาทีเดียวเลย
อ๋อ
อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องแปะใช่ไหมคะโอเคให้ถุงมันต่อกันสนิทเนาะก็จะพลิกอ่ะที่หนึ่งจับฝั่งนี้
ใช่ครับก็คือ
นี่ ก็จะวัดออกมาอีกทีดึงเลย แปะหัวไว้ก่อน
ต้องบอกว่าการแปะถุงนี่คือแล้วแต่ถนัดแล้วกันเนาะ
แล้วแต่เทคนิค
เทคนิค
คือแต่เราแค่ต้องการให้มันสนิทอันนี้ก็คือ
ต่อถุงเรียบร้อย
ต่อเรียบร้อยก็จะยาวขนาดนี้เลยเราก็จะสนิทด้วยนี่นะคะ
ยาวมาก ใช่
แปะเรียบร้อย
ต่อไปครับตอนนี้
ทำยังไงต่อ
ถุงของเราจะเริ่มเป็นอุโมงค์และเป็นท่อแล้วเราจะต้องทำการปิดด้านบนของบอลลูนให้สนิท
ปิดสนิทไปเลยโอเค
ถูกต้อง
งั้นเราเอาฝั่งนี้เลยจะได้ไม่ต้องกลับถุงละ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งที่
อยู่ด้านบน
ปิดสนิทแล้วนะคะเนี่ยนี่
ต่อมาครับเหลือจุดที่ต้องให้ความร้อน
ก็อีกฝั่งหนึ่งที่ยังว่างอยู่
อีกฝั่งหนึ่งจัง
ทำยังไงทีนี้อันเนี้ย
ทีนี้ครับเราต้องใช้กระดาษก่อนกระดาษนี้เป็นกระดาษปลูกอย่างที่บอกไปนะครับเราจะทำการพับให้เป็น3ส่วนตามแนวยาวโดยเราจะใช้แค่2ส่วนเท่านั้น
แล้ว ก็คือจะเป็นไซส์นี้อีกแผ่นหนึ่งพี่หนึ่งไม่เอาก็คือใช้2อันนี้แล้วยังไงต่อคะ
ไม่เอา พอเสร็จปุ๊บจริงๆเพื่อให้มันง่ายกว่าเราใช้สกอตเทปครับปิดด้านบนตรงนี้ให้อยู่ก่อน
ฟึบนี่ใช่ไหมให้เขาอยู่ด้วยกัน
ใช่
ชึบ อีกฝั่งหนึ่งอะคะทำเหมือนกันปะ
เหมือนกันครับ
นี่ถ้ามีคนช่วยจับก็ง่ายขึ้นนะคะ โอเคได้แล้วแล้วก็จะเป็นยังไงหน้าตา
อ่ะ สิ่งที่จะได้ก็คือจะเป็นอย่างนี้
โอเคก็คือเอากระดาษมาประกบกันปิดหัวท้ายแหละก็จะเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้พี่หนึ่งจะเอากระดาษมาทำอะไรคะ
ใช่ ครับ กระดาษครับใส่ไว้ด้านใน
ในถุง
ในถุงให้อยู่ตรงกลาง
มันมีเส้นตัวถุงมันจะมีเส้นอยู่ละใช่เราก็กะตรงกลางนี้ใช่ไหมคะแล้วทำไงต่อ
มีเส้นรอยพับ ถูกต้องครับ แล้วก็สกอตเทปติดกระดาษเนี้ยให้อยู่กับถุงให้ได้
โอเค แล้วก็
พลิกด้านแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งถูกต้องครับ
อีกฝั่งหนึ่งด้วยเหรอ โอเค แปะ ลงเหมือนเดิมฟึบง่ายเลยแปะฝั่งนี้ อึ๊บ
คราวนี้เนี่ยเราก็จะได้ส่วนของด้านล่างบอลลูนจริงๆเราใส่กระดาษลงไปเนี่ยนอกจากจะเป็นจุดที่เอาไว้ใส่ตรงนี้แล้วก็คือเอาไว้ถ่วงเพราะว่าบอลลูนถ้าไม่มีตัวถ่วงมันจะพลิกคว่ำได้ ต่อไปครับตรงนี้ที่ยังไม่ได้แปะเราจะทำการพับเข้ามาอย่างนี้ครับ
ต้องทำ เพื่อ
เคยเห็นบอลลูนใช่ไหมที่มันจะเป็นเหมือนโคนไอติมขึ้นไป
อ๋ออันนี้คือเราจะปิดรูมันด้วยใช่ไหม
ใช่ ครับ
จะไม่ให้ลมออกเลยใช่ไหม เหมือนคนไอติมอ่ะนะ
ใช่ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่ง
ค่ะพับลงมาเลยง่ายๆก็คือพี่หนึ่งพับ90องศามาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แค่นี้ก็ บอลลูน เรียบร้อย
โชว์หน้าตาหน่อยได้ไหมอันนี้คือฝั่งหนึ่งที่เห็นไหมจะเหมือนตัวบอลลูนที่มีกระเช้าอะเนาะ แล้วข้างบนก็จะเป็นที่เราปิดหัวไปเรียบร้อยละ
ใช่
อ่ะ
พร้อมที่จะไปปล่อยแล้ว
ค่ะ
แต่ ยังขาดอีกหนึ่งอย่าง
คือ
มันไม่สวยอ่ะ
มันก็ขาวๆดีอะ
มันไม่มีเวทีคุณหนูไงเวทีคุณหนูเราจะต้องนี่ไง
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาตกแต่งบอลลูนกันก่อนที่จะเอาไปปล่อยเนาะอันนี้ตามจินตนาการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เต็มที่
ได้งั้นเดี๋ยวเราตกแต่งบอลลูนกันไป
ขอเวลาสักครู่ พอไหมก่อนที่เราสองคนจะเนื้อตัวเละเทะไปมากกว่านี้
คือไม่พอแต่ว่าก็ควรพอ
เดี๋ยวเราขอโชว์ผลงานที่เราวาดทั้งสองฝั่งกันหน่อยไหม
แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าหน้าตาของบอลลูนที่ประกอบเสร็จแล้ว
จะเป็นยังไงกัน
ตกแต่งแล้วนี่จะเป็นแบบนี้พี่หนึ่งชูสูงๆหน่อยนี่แล้วตรงนี้ก็คือตรงส่วนที่
ตรงปลายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะไปปล่อย
เนาะ ใช่
เลยไหมคะ
ปล่อยเลยครับ
ตรงนี้
ด้านนอก
อ๋อด้านนอกเพราะอะไรอ่ะ
ห้องนี้เตี้ยไปนะครับเราต้องการพื้นที่กว้างอย่าลืมไดร์เป่าผมด้วย
โอเค ได้งั้นเดี๋ยวเรา ไปปล่อยบอลลูนด้านนอกกันไปค่ะตามมาค่ะ
ไปครับ
อ่ะ ถึงเวลา
เดี๋ยว ครูศิลปะจะชื่นชอบจริงไหมอ่ะ
ครูต้องหลั่งน้ำตา
หลังว่า
หลั่งว่าไม่น่าให้มันผ่านเลยเอาเราจะขยี้ทำไมเนี่ย
ไอ้อย่างนี้ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเราไปทำกันในห้องประชุมแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเราปล่อยในห้องประชุมไม่ได้
ใช่เพดานต่ำเกินไปตอนนี้เราก็เลย
ไปด้าน ตอนนี้ มาอยู่ด้านหน้า
โล่งแจ้ง
ด้านหลังของเราก็เป็นอาคารนิทรรศการนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นนาฬิกาแดดก็คือตรงนี้เป็นลานกิจกรรมที่เราก็คงต้องปล่อยตรงนี้แหละ
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่
วิธีก่อนที่จะปล่อยต้องทำอะไรบ้าง
วิธีก่อนที่จะบอก ตั้งจิต
ไม่ใช่นี่
ภาวนาช่วยกันส่งแรงใจมา
เราใช้อันนี้
ใช้ไฟ
ใช้ไฟนะครับ
ค่ะใช้ไฟแล้วก็ใช้ไดร์ค่ะ
เรามาเริ่มกันดีกว่าครับว่าเราจะต้องเป่าแค่ไหนป่องเท่าไหร่นี่คือสำคัญแล้วนะ
เอาพี่หนึ่งอธิบายหน่อยได้ไหมก่อนที่เราจะเริ่มเป่าก่อนสาธิตอ่ะพี่หนึ่งบอกเลยว่า
ต้องบอกว่า
เราจะต้องทำยังไงบ้างเอาลมร้อนมากน้อยแค่ไหนยังไง
บอลลูนเนี่ยมันลอยเพราะว่าลมร้อนที่อยู่ภายในเราบอกว่าลมร้อนเนี่ย
ค่ะ
อากาศร้อนจะลอยขึ้นข้างบนนะครับมันจะพาบอลลูนเนี่ยเราลอยขึ้นไปด้วย
อืม อืม
ดังนั้นแล้วเราจะต้องเปิดได
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนหลายบ้านมีโหมดเป่าเย็นพอเราเป่าลมเย็นเข้าไปในบอลลูนเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็คือ
บอลลูนก็เย็น
บอลลูนก็เย็น
บอลลูนไม่เสีย
บอลลูนแล้วมันลอยไหมมันก็ไม่ลอย
ไม่เสียเหมือนปลายผมเนี่ย เพราะชื่อมันบอกอยู่แล้วบอลลูนอากาศร้อน
ดังนั้นนะครับเราให้เลือกโหมดเป็น
ตอนนี้อากาศก็ร้อนนะเนี่ยเหงื่อเห็นเหงื่อไหมเนี่ยร้อนไม่พอเหรอ
เห็น
มันไม่พอจะลอยเหรอเอาลอยอ้าวไม่ได้
ต้องร้อน ไม่ได้ต้องลอยกว่านี้
ต้องลอยกว่านี้คืออากาศข้างในบอลลูนต้องร้อนกว่านี้
ใช่ก็คือปรับโหมดร้อนสุดไปเลย
ค่ะร้อนสุด
แล้วก็เปิดใส่อย่างนี้เลย
อ่ะลอยไหม เล่นทำไมเนี่ยอ่ะเปิดโหมด
น้ำหนักตัวเองเยอะไม่ลอย
ร้อนสุดแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่ในบอลลูนกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับซึ่ง ถามว่าจะใส่เยอะแค่ไหน
อืม
ใส่เปิดนานแค่ไหน
อืม
เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน
ค่ะ เดี๋ยว
คือต้องบอกว่าอากาศตรงมือผมมันร้อนมากเลยนะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าไดเนี่ยเป็นไดเป่าร้อนออกมาแล้วเนี่ย
อืม
เวลาจับนะครับให้จับตรงที่เป็นกระดาษ
แล้วก็จับอยู่ตรงที่เป็นด้ามของไดด้วยนะคะ
ใช่ เนี่ยตอนนี้บอลลูนป่องแล้วก็คือว่าเราจะต้องทำการให้อากาศข้างในของบอลลูนนะครับร้อนมากที่สุดเท่าที่จะร้อนได้
ค่ะ เป็นไงคะพี่หนึ่ง
ร้อนร้อนครับร้อนแต่ว่า
โอเคไหม
อีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึง
ใช่
นิดนึงแล้วเนี่ยพอยัง
ไม่ใช่
อ๋อนิดไปเหรอ
นิดไปนิดไป คือหลายคนก็เชื่อว่าหลายบ้านนะครับเวลาเราปล่อยบอลลูนเราก็จะถ่ายรูปกันตอนนี้แหละนะฮะ
ช่วยส่งใจให้เราด้วยนะคะ
ถ้าไม่ลอย
ยังไง
เรา อย่างนี้ก่อนถ้าปล่อยไปแล้วไม่ลอยถามว่าต้องทำยังไง ก็ปล่อยใหม่
ค่ะ <laughs> แล้วถ้าของเราไม่ลอยล่ะเราจะตกงานปะ
เราจะอายไหม
<laughs> ต้องมาดูกัน
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันป่ะพร้อมไหม
คุณทำพอไหม
ข้างบนพร้อม
ให้ทำไง
เราจะนับถอยหลังพร้อมกัน5 4 3 2 1ไป
ลมข้างนอกแรงกว่าอย่างนี้จัดว่าลอยไหม
ลอย
อันนี้ก็นับเหรอ
นับ คืออย่างนี้ต้องบอกว่าทางนี้ทั้งนั้นในการลอยของบอลลูนจะลอยหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างหนึ่งก็คือ ไดเราก็ ไปไกลแล้วเนาะ
นู่น
มอง
ไม่เห็นแล้วลิฟต์
ลิฟ
ขึ้นคิวมูโลนิบัสไปแล้ว
เลยคืออย่างนี้ จะลอยไม่ลอยขึ้นอยู่กับอะไรอันดับแรกครับไดบางคนบ้านที่บ้านได800วัตต์บ้าง
ค่ะ อืม
ไดแบบไม่ได้วัตต์สูงบ้างทำให้ความร้อนมันไม่พอ
ค่ะ อือฮึ
2
ค่ะ
อากาศภายนอก
อย่างวันนี้
วันนี้อากาศครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกแล้วก็ลมแรง
แล้วก็ลมแรงมาก
จริงๆมันควรจะขึ้นมันคือปกติมันจะขึ้นแนวดิ่งแบบนิ่งๆถ้าสมมุติว่าเรามีห้องโถงที่มีแบบเหมือนอาคารเรียนที่เป็นห้องโถงตรงกลางหรืออาคาร
ค่ะ ค่ะเหมือนอาคารอเนกประสงค์
ห้องประชุมอะไรพวกนี้เนาะเราถ้าปล่อยในพื้นที่ปิดแบบนั้นได้
ค่ะ ค่ะ
จะดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าจะไม่มีลมมากวน
มันจะลอยดิ่งแต่ถ้าเมื่อกี้ดูบอลลูนอะ
มันก็พยายามขึ้นแต่ว่ามันโดนใช่
มันลอยเฉอะเพราะ ไปตามลมใช่ไหมดูผมเราสิ
ประมาณนี้ ก็ลมแรง
อืมค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับไปด้านในอีกครั้งหนึ่งเราไปคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมสรุป
ใช่
บอลลูน
หนี
มันลอยเพราะอะไรจริงมันต้องลอยหรือ
หนีฝนกันก่อน
ใช่
จากตรงนี้ปะ
งั้นไปเราไปข้างในกัน
งั้นเดี๋ยวไปข้างในกันโอเคปะ
เป็นไงเมื่อกี้นี้บอลลูน
ดี
ลอย
ลอยเฟงฟางดี
สวยงาม นะครับ
เออ เฟงฟางแต่ว่าสวยงามไม่กล้าพูด
อ๋อ
สวยงามนี่หมายถึงความสวยของบอลลูนหรือว่าไง
ศิลปะเกรดสี่อย่างที่บอกไป
โอเคพี่หนึ่งลองมาอธิบายเรื่องของการลอยของบอลลูนหน่อยสิ
ทำไมบอลลูนถึงลอยได้ใช่ไหมครับคืออย่างนี้ครับเนื่องจากว่า
อืม
บอลลูน
ค่ะ
ลอยได้เพราะอากาศที่อุณหภูมิแตกต่างกัน
อืม อ๋อ
อากาศร้อนจะลอยตัวขึ้นด้านบนเหมือนที่เราเห็นครับเวลาเราต้มน้ำหรืออะไรก็ตามที่มันมีไอร้อนออกมาไอร้อนจะ
ค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
อ๋อเหมือนเวลาที่การมันวีดวีดวีดคือไอมันขึ้นข้างบน
ใช่ก็จะมีกลวยใช่เหมือนกันครับก็คือไอร้อนนะครับความร้อนที่เราใส่ไปจากไดร์เป่าผม
ค่ะ
ก็คือมันจะทำให้ถุงในบอลลูนเราเนี่ยร้อนจัดเลย
อืมค่ะ
ร้อนกว่าอากาศด้านนอก
ด้านนอกแล้วก็เลยทำให้อากาศร้อนอ่ะพาบอลลูนลอยขึ้นมา
พอบอลลูนลอยขึ้นไป
ก็เลยได้เป็นบอลลูนอากาศร้อนเนาะโอเคแต่ว่าอย่างบอลลูนที่มีกระเช้าแล้วให้คนนั่งได้อันนั้นเขาใช้ความร้อนจากอะไรอะพี่หนึ่ง
ถูกต้องครับ ใช้แก๊สครับ
ใช้แก๊สเนาะ
เป็นเตาเป็นถังแก๊สขนาดใหญ่เลยแล้วก็ใส่เข้าไปแบบแรง
อ๋อ ค่ะ มันถึงได้มีแรงยกที่พาบอลลูนลอยเนาะ
ๆถูก ยิ่งทำให้บอลลูนร้อน
ค่ะมากเท่าไหร่ใช่ไหม
ยิ่งลอย ใช่ครับยิ่งลอยขึ้นดีแล้วก็ยิ่งรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นอยู่ที่ขนาดอยู่ที่อะไรหลายๆอย่าง
โอเค งั้นวันนี้กิจกรรมของเราจบ
ตรงนี้ซึ่งยากนะเอาจริง
ไม่ยากง่าย
ง่ายเป็นกิจกรรมในครอบครัวถ้าไม่ตีกันเรื่องแปะกอเทปไม่ตรงเนี่ยไม่มีอะไรเลย
เนี่ย ก็มีตอนวาดรูปนิดหน่อยที่อาจจะแบบยิ่งเลอะ
ยิ่งเยอะประสบการณ์
<laughs> เยอะไปละ <laughs> ตอนนี้
นะครับคราวนี้เนี่ยเราอยากเห็นละว่า
ทุกคนทำมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
เนาะ
ถ่ายภาพบอลลูนไม่ว่าจะลอยหรือไม่ลอยที่ลองประกอบกันที่บ้านโพสต์ใต้คลิปนี้
ใช่ซึ่งวันนี้ก็
วันนี้ มีอะไรไหม จะประกาศอะไรอีกไหม
ไม่มี ไม่ <laughs> เงาหัวไม่มีแล้วนะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราลากันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาดูว่า หอดูดาวภูมิภาคโคราชเราจะพาทำกิจกรรมอะไรกันอีกบ้าง
ใช่ครับ
นะวันนี้ไปก่อน
ก็ ครับก็สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะประกาศปิดไหมตึ๊ดๆตัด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 อะไรไหม
สวัสดีครับ ประกาศ
ไม่เอาละบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย